สวัสดีครับวันนี้ผม MC Channel นะครับ เอ่อวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเอ่อภาพ เอ่อภาพภาพย่อของคลิป YouTube นะครับเขาเรียงกันนะครับ โอเคครับเรา ขั้นตอนแรกคุณก็มีนี่ครับ Photoscape นะครับที่หลายๆคนใช้มา คุณต้องไปหาโหลด Photoscape มาเองนะครับ ถ้าโหลดเป็นก็ไม่ต้องโหลด ก็ โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เสร็จนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับ นี้ โอเค แล้วก็เข้าเอ้ยถุย แล้วก็เอ่อเข้าโปรแกรม เข้าไป ช้าแป๊บหนึ่ง นี่ พอเราเข้ามาเออหน้าของ Photoscape มันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนของผมมันเป็น Photoscape เวอร์ชัน สามจุดหกจุดสอง ทำได้ครับโอเค คลิกตรงนี้แก้ไขภาพ เนี่ยมันก็จะมีไฟล์เอ่อไฟล์ที่คุณเก็บรูปไว้แล้วก็ เอามา ดึงมาโอเคไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้นะไม่ต้องดึงภาพมานะมันจะไม่แบบ เอาเข้าภาพย่อแล้วมันจะไม่ได้นะโอเคเราก็คลิกที่เมนู ก็คลิกที่ ภาพใหม่นะครับ แล้วก็เอา ความกว้างเนี่ยประมาณหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ความสูงเจ็ดร้อยยี่สิบ เอ่อพื้นขาวนะผมจะเอาก็ กดตกลงไปแล้วก็ เนี่ยขอบ อันนี้มันบอกว่ามันไม่มีขอบโอเคผมก็จะเอาขอบเนี่ย เออเอาขอบไหนก็ได้นะครับแต่ตัวผมชอบขอบอันเนี้ย ก็เส้นขอบนะครับเนี่ย เส้นขอบเอาเป็นเอ้ยแป๊บนึง เอาขอบแล้วก็เอาขอบอันนี้เพิ่มด้วย โอเค เส้นขอบเอา เอ่อสีเขียวแล้วกัน ชอบสีเขียว กรอบรูปสี สีฟังนะ สีฟ้านะครับผมชอบ โอเคมันก็จะได้หน้าต่างเป็นอย่างนี้นะครับ ขนาดรูปนะครับ โอเคเราก็จะมาเพิ่มตัวหนังสือกัน สมมติว่าเอออันนี้นะ คุณ แบบ สอน ทำเอ่อ รูปปกคลิป อันนี้นะ มันก็จะได้แบบนี้หกส่วนเนี่ย ตัวตัวอักษรนี่อย่าเลือกอะไรอันนี้ขนาดเอ้ยเนี่ยตั้งไม่เอา เออเนี่ยสี เส้นขอบบวกตัวอักษรเนี่ยครับเส้นเนี่ย เนี่ยตัวตั้งอะไรเนี่ยมีมีตัวหนังสือทับด้วย ผมจะปรับขนาดนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ของผมเป็นไอดอลผมก็ได้ My Idol เออแล้วก็เสียงทับ เออใครชอบก็ปรับนะ ผมไม่ชอบโอเค นี่เราทำอย่างนี้ ส่วนคนที่อยากเพิ่มรูปโอเคอ่าสมมติว่าผมอยากเพิ่มรูปธงไทยนะครับ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บนึงนะผิดผิดผิดนะครับกด นี่แล้วก็นี่คลิกเอ คลิกอันเนี้ย เพิ่มรูปภาพปึ๊บถ่ายภาพแล้วก็นี่ เลือกไฟไฟที่คุณเก็บรูปไว้เพิ่มไปปึ๊บ เฮ้ยขนาดใหญ่เกินไปวะเนี่ย ช่างแม่งปรับลงก็ได้ นี่ นี่ นี่เก็บเอาไว้ด้วยโอเค เป็นอย่างนี้นะผมก็แต่งอย่างนี้แหละขี้เกียจแต่งสวยแต่งให้ดูเฉยๆโอเคส่วนคุณอยากจะพิมพ์ว่าอะไรอีกก็ จะเลือกสีใหม่ สีเนี่ยเทา เป็นเอ่อ YouTube U โอเค แล้วก็มี Tube ด้วยมี Tube ด้วย T U B E ใช่ปะ เฮ้ยไม่มี V โอ้ มี N ด้วย เอาเป็น สีแดง เราไม่ไม่ผมทำผิดแล้วไม่ไม่เป็น ใช่อย่างนี้นะโอเคเป็นอย่างนี้ กด ตกลงนะครับ ว่าเอามันเสลียงไปอย่างเงี้ยโอเคคุณชอบยังไงผมชอบอย่าง นี้นิดนึงนิดนึง โอเคนิดนึงแล้วก็ อันนี้เราจะพิมพ์ทูบ สีแดง เข้มเกินไปเนี่ยเอา ประมาณ ประมาณนี้ เออ โอเคแล้วก็ นี่ ส่วนใครที่อยากได้กรอบนะเนี่ย ความหนาเนี่ยเลือกสีได้เลยผมชอบสีเนี่ย ดูเอาเองเอ้ย แป๊บนึงนะ เอา โอเค นี่ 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 เอา ผิดละผิดละ เออต้อง อันนึงนะ โอเค นี่ นี่ แล้วก็ ส่วนจะเพิ่มแบบสีสัน ผมจะเพิ่มแบบเลือดตกเอ้ยเลือดแตกนะตุ้ย นี่ เนี่ยเป็นงี้เป็นงี้เป็นงี้ ผมจะเพิ่มภาพเองนะครับ นั่นคือภาพเอ่อสมมติว่าผมจะเพิ่มสกินนะ ภาพสกินนะ ภาพสกิน เอายืนอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ โอเคแล้วก็ตัดภาพอะไรไม่ช่วงนี้ทำอะไรไม่งั้นหรอก ใครอยากเพิ่มอะไรก็เพิ่มไปได้นะครับผมจะทำแค่นี้เอ้ยไม่ยังยังทุย เอาเหี้ย ผมจะทำชื่อรายการผม ทีวีเอ้ย channel ไอ้สัตว์ เออสีอะไรดีสีอะไรดี เขียว โอ้สุดยอด นี่ ต้องเอาแบบ โอเค อย่างนี้นะครับก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับผมก็ไม่ทำยาก ส่วนภาพอันนี้เนี่ยที่ผมทำมันทำยากนิดนึง ทำง่ายนะ ขึ้นกับตัวเองทำ โอเคส่วนทำเสร็จแล้วก็กดที่บันทึก คุณจะบันทึกไปไฟล์ไหนอันนี้ผมบันทึกไว้แล้วนะครับ เนี่ยบันทึกเป็นชื่อใหม่ก็ได้แต่ คุณต้องบันทึกนะเพราะผมบันทึกไปแล้วผม ไม่บันทึกโอเคครับ โอเคแล้วก็เราก็จะมาทำแบบ นี้ให้ดู เนี่ยเขาถามเฮ้ยเขาถามว่าเนี่ย ทำปกคลิปอย่างนี้ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ย ทำอย่างนี้นะครับเนี่ยปกมันก็จะเหมือนแบบหน้าหน้าตาแบบนี้นะ ไปหนึ่งนะครับเน็ตเน็ตเน็ตตอนนี้ตอนนี้อัพคลิปอยู่ หน้าตามันเนี่ยก็จะเป็นปกแบบนี้ปกของปกของผมนะครับ ปกแบบนี้ ปกแบบนี้ ส่วนใครถามว่า ทำทำยังไงทำอย่างนี้ เออคลิก ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปสตูดิโอผู้สร้าง โอเคที่เราไปนะครับ นี่ แล้วก็คลิกที่แก้ไข นี่ แล้วก็นี่ อันอันนี้อันนี้ผมทำเลยนะ เป็นหนึ่งมันไม่ เอาเอาอันใหม่นะ เอาสมมติว่าเป็นอันนี้ สมมติเป็นอันนี้นะ นี่มันก็จะบอกว่านี่กำหนดค่าของภาพขยาย เฮ้ยขนาดย่อโอ้ กำหนดภาพขนาดขนาดย่อ ขนาดย่อโอเค ใช่ปะ วิ กำหนดภาพของขนาดย่อแล้วก็กดไปนะครับ นี่ นี่ภาพของคุณแล้วก็กด Open นะครับ ส่วนผมทำแล้วผมจะไม่กดนะครับแล้วก็ มันจะบอกว่าตั้งเป็นภาพย่อ โอเคเอ้ยกดเสร็จแล้วมันแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับเอ่อภาพปกขนาดย่อของคลิป YouTube นะครับ เอ่อ ก็เนี่ย ก็ หน้าตาก็เหมือนอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม MC Channel ก็ขอลากันไปก่อน